สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการ The Love Dream and Future นะครับ
The Love Dream and Future นะคะ
พี่เกมครับ
พี่ส่วนพี่ชื่อพิมพ์นะคะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ณโรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุงนะครับ
ปทุมธานีนันทมุนีบำรุงนะคะ
พี่สองคนเป็นตัวแทนนะครับ จัดรายการนี้เพื่อที่จะ พาท่านผู้ชม
ไปสัมภาษณ์
พากัน
นักเรียนโรงเรียนนี้กันนะ
ว่ามีความรัก
และความฝันอย่างไรบ้าง
ฝันอย่างไรที่อยากจะแบบ บอกกับเราทางนี้นะครับ ตามไปดูคนแรกกันเลยดีกว่าปะ
ตามมาเลยค่ะ
Let me introduce you to my party people in the club.
สวัสดีครับผมพบกับพวกเรานะในLove Dream the Future นะครับ ตอนนี้เราก็จะไปตามหาคนสัมภาษณ์กันนะฮะ คนแรกเลยดีกว่า
มันจบ
คนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อกัญญาค่ะ
ชื่อกัญญานะฮะความรักของคุณกัญญาเนี่ยช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
ไม่ดีเลย
ไม่ดีใช่ไหมคะทำไมอ่ะเพราะอะไร
เศร้าอ่ะ
เศร้าใช่ไหม
ไม่มีใครเข้ามาเลย
อ๋อไม่มีใครเข้ามานะจีบได้
นะคะคนนี้
ฮะคำถามที่สอง ความฝันในอนาคตคุณอยากจะเป็นอะไร ค่ะคุณเขาอยากจะเป็นแอร์โฮสเตส
สูงถึงแล้วเหรอ
งั้นผมขอสามคำให้กับ ความรักและอนาคตของคุณหน่อย
ไปไกล
ไปไกลๆหาคนที่สองดีกว่าตามมาเลย เราได้เจอกันแล้วนะคะกับคนที่สองนะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเต้ยค่ะ
ชื่อเต้ยนะคะ ความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ปานกลางค่ะพอดีพอดี
พอดีพอดีนะ
ของมีแฟนแล้วนะห้ามจีบนะห้ามจีบโอเค อ่ะ
ความฝันในอนาคตคุณอยากจะเป็นอะไรครับ
อยากเป็นคุณครูค่ะ
อยากเป็นคุณครูขอให้ความฝันคุณสำเร็จนะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะ ขอสามคำให้กับความรักและอนาคตของคุณหน่อยเลย
ความรักสำหรับความรักใช่ไหม
รวมกันเลยรวมกันเลย
ก็
ติ๊กตอก
ขอ
หมดเวลา
ขอรักดี
ขอรักดีๆนะ
อ๋อโอเคโอเคเราไปตามหาที่สามดีกว่า
ในการตามหาของครั้งเนี้ย เรามีพิธีกรเพิ่มอีกหนึ่งคนมานี่เร็ว แนะนำตัวหน่อยเร็วแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์นะคะ
ตอนเนี้ยเนี่ยคือพิธีกรของเรา เราไปตามหาคนที่สามดีกว่าไปเลย ได้แล้วได้คนที่สามแล้ว
ชื่ออะไรคะ ชื่อเมย์ค่ะ
ชื่อโมเมนะคะอ่ะชื่อโมเม
ค่ะ
คุณโมเม ความรักของคุณช่วงเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีอะค่ะ
ก็ดีนะคะมีแฟนหรือยังเนี่ย
มีแล้วค่ะ
มีแล้วห้ามจีบห้ามจีบ อ่ะ ความฝันในอนาคตของคุณคุณอยากจะเป็นอะไรคะ
เป็นนักโฆษณาค่ะ นักโฆษณาไหนลองโฆษณาให้ดูอย่างสิ ค่ะนี่นะคะสมุดเล่มนี้ก็จะเป็นสมุดของเมนันนะคะคุณสมบัติเขียนได้หมดเลย เขียนได้หมดเล่มเลยขอสามคำให้กับความรักและความฝันในอนาคตคุณหน่อยเร็ว ชีวิตดีๆค่ะ ชีวิตดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ไปเราจะไปตามหาคนที่สี่คนที่ห้ากันดีกว่าตามมาเลย มาเรามาดูห้องนี้กันดีกว่า
ขอโทษนะคะ ขออนุญาตค่ะ
นี่ก่อนก็ได้เอาคนนี้เลยคนนี้เลย
ค่ะขออนุญาตนะคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อไอค่ะ
ชื่อไอซ์ไอ
ที่มันเย็นมากเลย
หนาวมั้งคะ
หนาวโอเคค่ะ
ขอถามความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหแบบสวีทวีวี คือแบบว่าแบบหมดก็อิจฉาอะ
หมดก็อิจฉาเลยใช่ไหมความฝันในอนาคตคุณอยากจะเป็นอะไร
อ๋ออยากเป็น
Teacher ค่ะจะเป็น teacher teacher อะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
โซเชียลค่ะโซเชียลนะ ขอสามคำให้กับความรักและในความฝันในอนาคตคุณ
โอ้โหแบบแป๊บแป๊บ
แบบติ๊ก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 
อนาคตนะ
อนาคต
อนาคตนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ต่อไปเราไปตามหาคนที่ห้ากันเลยค่ะ
เลย
ขออนุญาตนะคะขอสัมภาษณ์เลยค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อกิ่งค่ะ
ชื่อกิ่งมองกล้องค่ะมองกล้อง ชื่อกิ่ง คุณกิ่ง ความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
มีแฟนยังคะ
มีแล้วค่ะ ก็ดีค่ะ
ก็ดีนะฮะเขามีแฟนแล้วนะ ความฝันในอนาคตคุณอยากจะเป็นอะไร
เป็นอะไรดี
เป็นอะไรดี เขาไม่เป็นคนไม่มีอนาคต <laughs> อยากคบนะ
เป็นอะไรคะ
เป็นอะไร เป็นครู
ครูสอนอะไรคะ
ครูสอนศิลป์นะ สวยด้วยนะ ขอสามคำให้กับความรัก ในอนาคตของคุณ
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกคุณไม่มีเหรอ อะไร ไม่รู้สิ ไม่รู้สินะ
ชีวิตคือไม่รู้อะไรเลย
ขอบคุณมากค่ะ
เอาค่ะพบกันเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปเราไปสัมภาษณ์คนที่หกกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ
นี่เจอแล้วนะคะคนนี้
ขออนุญาตสัมภาษณ์เลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อ
ขำนะขำชื่อน้องเบลนะคะน้องเบล ชื่อจริงชื่ออะไรคะเนี่ย
พ่อฝันค่ะ
ชื่อทอฝัน
ชื่อเพอด้วยนะคะ
ความรักของคุณในอนาคตเป็นไงบ้าง
ก็น่าจะสวยงามมั้งคะ
ก็น่าจะสวยงามแล้วตอนนี้ไม่สวยงามนะ
ไม่สวย
ตอนนี้ไม่มีแฟนค่ะก็เลย
อ๋อไม่มีแฟนนะจีบได้
โสดนะคะโสดค่ะจีบได้จีบได้
ในอนาคต ความฝันในอนาคตคุณอยากจะเป็นอะไรกันเร็ว
อยากเป็น
อยากเป็นกระเทยนะเพื่อนส่งเสียงมาว่าอยากเป็นกระเทยนะ
เสียงเชียร์ค่ะเสียงเชียร์
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักธุรกิจค่ะ
อยากเป็นนักธุรกิจนะ
ธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ
ได้หมดนะคะ
ได้หมดเออ
ขายหมูปิ้งที่ตลาด อยากขาย รถอยากขายผลไม้ที่เป็นรถเข็นนะคะเลข หาเลขก็น่าหล่อนะคะ ค่ะโอ้ยอันนั้นยังไม่เอาดีกว่าค่ะอันนี้ฉันอยากขับรถมากกว่า สะดวกกว่า รถซาเล้งนะ
เราจะไปสัมภาษณ์คนต่อไปกันดีกว่าครับ
ค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีเราตามมาเลยค่ะ
อ่าเจอพอดีเลย
ขอโทษนะคะ ค่ะขอโทษนะคะ
หันมาเร็ว
ขอสัมภาษณ์เลยค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องฟ้า
ชื่อน้องฟ้า
ชื่อน้องฟ้าแหมไบรท์มากค่ะ
น้องฟ้า ความรักของน้องเนี่ยเป็นไงบ้างช่วงนี้
ความรักของหนูเหรอ ช่วงนี้ก็ดี
ก็ดีนะคะ
ดีดีดีอ่ะ
ใช่ดีมาก
ดี ความรักนี่รักยังไง รักกับใคร
ออก
ก็มีแต่พี่ๆแหละไม่มีใครหรอก
พี่แสดงว่าโสดจีบได้นะคนนี้น
อ๋อไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
อันนี้
ะ
ค่ะเป็นตัวอย่างน้องที่ดีนะคะ
ค่ะคนที่ดี
ความฝันในอนาคตหนูอยากจะเป็นอะไรคะ หนูเหรอ หนูอยากเป็นหมอ เป็นหมอ อยากเป็นหมอต้องพบแพทย์ แต่จริงเลยอ่ะขอสามคำให้กับความรักความฝันในอนาคต
รักพี่นะ
รักพี่นะเอ้ย
โอ้ซึ้งค่ะขอบคุณค่ะ
กอด
สู้ๆนะพี่
ก็พบกับพวกเราอีกครั้งนึงนะคะ ต่อไปสัมภาษณ์รุ่นน้องต่อไปเลยค่ะ คนที่8นะคะตามมาเลยค่ะ
โอเคตามเลย
น้องคะ
ครับ
ขอสัมภาษณ์เลยค่ะ
ครับ มา ยืน เรื่องห้าหน่อยชื่ออะไร
ชื่อนาวินครับ
ชื่อนาวินชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อเกียร์ครับ
ชื่อเกียร์นะฮะความรักของน้องเนี่ยช่วงนี้เป็นไง
แย่เลยพี่
แย่นะน้องแย่นะ อ่ะความฝันในอนาคตหนูอยากจะเป็นอะไรครับ
อยากเป็นครูครับ
อยากเป็นครูนะฮะพูดดังๆครูอะไรครูสอนอะไร
อยากเป็นครูสอนดนตรีครับ
สอนดนตรี
ดนตรีเด็กแรง
เด็กดนตรีนะพี่ขอสามคำให้กับความรักและอะไรความฝันในอนาคตของหนู
น้องไม่มีแล้วเนี่ย คิดอะไรมาไม่ได้มา มันไม่มีอะพี่ มันไม่มีแล้วไม่เป็น
ค่ะก็พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่กันนะคะ เป็นคนที่9แล้วนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ไปเลย
ค่ะ เชิญค่ะ ขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำมนต์ค่ะ
ชื่อน้ำมนต์นะครับอ่ะขอถามหน่อย
ค่ะ
ความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไง
ก็เรื่อยๆนะคะ
อย่ามาถาม
ไม่มีทะเลาะอะไรกัน
ไม่มีทะเลาะอะไรแสดงว่าเขามีแฟนแล้วนะ
ไม่มีทะเลาะโอไปว่า เป็นความรักที่แบบว่าสมบูรณ์แบบมากนะคะ
ความฝันในอนาคตเนี่ยจะเป็นอะไร
อยากเป็นครูสอนนาฏศิลป์ค่ะ
อยากเป็นครูสอนนาฏศิลป์นะ
อ๋อคุณสอนศิลป์แหม ผู้หญิงเรียบร้อยค่ะ
ขอสามคำให้กับความรักและอนาคตของคุณ
มันดีมากค่ะ
มันดีมาก
มันดีมากนะ
ชีวิตดีดีอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ต่อไปจะเป็นการสัมภาษณ์คนสุดท้ายแล้วตอนนี้
ใครเป็นผู้โชคดีตามมาเลยค่ะ
สุดหล่อคนนี้ดีกว่านะ
ขอโทษนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
อ๋อ ชื่ออะไร
ชื่อจ่อยครับ
ชื่ออะไรเนี่ย
จอยนะคะจอย
จ่อย ชื่อจ่อย เอาดิ ชื่ออะไรนะ
ชื่อจ่อยครับ
ชื่อจ่อยนะ
ชื่อเหมือนด่างเลยค่ะ
เขายืนยันว่าเขาชื่อจ่อยนะ
จอย
ขอถามคุณจ่อยหน่อยสิ
ครับผม
ความรักของคุณเป็นยังไงช่วงนี้
กำลังดีครับกำลังดีกำลังดี
กำลัง
กำลังดีเหรอ กำลังดีนี่คือไงอ่ะ
รักกันดี
รักกันดีนะ
กันดี
กันทุกวัน
กับใคร
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านด้วยกันทุกวันครับ
กับใครเอ่ยกับใคร
กับคุณ
กับคุณ
อลิสครับ
น่าเสียใจมาก อันนี้เสียใจทำไมคะแฟนคุณเป็นอะไรเหรอคะทำงานอยู่ห้องคอมครับทำงานห้องคอมเลย
ความฝันในอนาคตอยากจะเป็นอะไร
อยากเป็นผู้ใหญ่ครับ
อ๋อ
อยากเป็นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทำอาชีพอะไรคะ
อ๋อ ทำอาชีพอะไรก็ได้ครับที่สุจริตครับ
เข็นผักขายนะ
เข็นผักนะคะ
เขาเข็นผักขาย ขอสามคำให้กับความรักและความฝันของคุณ
โอ้สุดยอด
โอ้สุดยอด
โอ้ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
If you let me, I can take you away from here, far away.
บาย
We can go
ค่ะก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายนะคะที่เราได้สัมภาษณ์ที่
เราได้สัมภาษณ์เพื่อนๆ น้องๆ จากโรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เกี่ยวกับความฝันแล้วก็ความรักของพวกเขาว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ว่า อ๋อใช่ ตอนนี้ก็ได้ดูกันแล้วใช่ไหมว่า เป็นยังไงกันบ้างนะ ว่าแต่ละคน
มีความคิดอย่างไรบ้าง
มีความ ตอนนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะครับ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากร้านข้าวมันไก่ด้วยครับ
ค่ะพบกับเราอีกครั้งนะคะ ต่อไปเราจะพาไปที่6กันดีกว่านะคะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ ค่ะมีแฟนยังคะ อ๋อช่วง ความรักของคุณเป็นไงบ้างคะ
I wanna be with you.
สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการ Love Dream and Futuer นะครับที่ทีมเอ้ย
ค่ะก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะคะที่เราได้สัมภาษณ์น้องๆที่จากโรงเรียนปทุมธานี นะคะ